สวัสดีครับผม มาไปนะครับ มาประวันป่าบองเกาเนี่ยครับผม ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มกว่าครับ เกือบ4 ทุ่ม น้ำขึ้นครับ มันล่องวันเมืองป่าว่าสีหมานบ่ครับผม ครับ ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ ของเก้าห้องครับพี่น้อง หมานบ่พี่น้อง นอนบ่หลับครับคิดฮอดกับปลาครับผม ไปครับ ลุ้นด้วยกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับ อ๋อนี่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ตามเคยครับพี่น้องครับนี่ครับผม ปลานิ่นครับพี่น้องครับ ลูกปลานิ่นครับ เยอะมาก นี่ครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม เต็มเลยครับพี่น้องครับ มันครับ เป็นร้อยครับ เป็นร้อยตัวครับผม ครับ หลายแห้งเรือหลายแห้งเบิ้ง ครับผม ปลาเลยครับ นี่ครับผม ส่วนปันเลยสุดยอดครับนี่ หลายครับมันมาอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่ นอนมารับครับผม มาหา ปลาครับ เอาไปทำปลาร้าครับพี่น้องครับนี่ ดูครับนะครับ คันน้ำขึ้นนี่หมานอยู่แล้วครับพี่น้องครับ หว่านเทื่อเดียวครับ รู้เรื่องเลยครับผม ไปครับพี่น้อง เป็นร้อยครับ หว่านทีหนึ่งครับ มันเดี๋ยวครับพี่น้อง นี่ครับผม หว่านทีหนึ่งครับ ได้เป็นร้อยครับผม พี่น้องครับนี่ ครับผม แตกสดๆ เลยครับ มันมานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ที่เก่าเวลาเดิมครับผม ครับ น้ำขึ้นมามื้อนี้ครับ ครับผม โรงแรมเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ ครับ มันมานี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> เฮ็ดหยังกินเนาะครับพี่น้องครับนี่ ครับผม สดๆ นะครับ มันๆ อีกตามเคยพี่น้อง ครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เพื่อนๆ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ลุงมีนำเนี่ยครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ โอ้ย หลายครับพี่น้องครับ ทีเดียวครับผมนี่